สวัสดีครับท่าน สมาชิกชมบ้านหวย YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เก้านะครับ คลิปที่เก้านี่ ผมจะมาแนะนำ <coughs> ผมจะมาแนะนำวิธีการไม่ใช่แนะนำนะฮะ จะมานำเสนอ วิธีการหรือขั้นตอนในการหาชุดโต๊ดนะครับที่ว่า ผมได้นำเสนอแนวใหม่นะครับขั้นตอนการหาชุดโต๊ดนะครับ อ่า ก็ชุดโต๊ดนี่ก็จะมีเบิ้ลหามกับไม่รวมเบิ้ลหามนะครับนะ ขั้นตอนที่ทำนะครับเราจะไม่ใช้สูตรเราจะไม่ใช้อะไรมาเคลียร์เลยนะฮะเราจะใช้สูตรมาทำล้วนๆเลยนะ <coughs> ซึ่งสูตรนี้เราได้เก็บไว้ในไดรฟ์นะฮะในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิด เราจะเปิดสูตรจากในโปรแกรมนี้เปิดสูตรตรงนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดสูตรนะครับ พอพอกดเปิดสูตรแล้วเนี่ยนะครับโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไป ไปไปไปขึ้นสูตรที่เราเก็บไว้นะครับ อันนี้ขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งก็เปิดสูตรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาก่อน อันนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สูตรที่เราเก็บไว้อยู่ในไดรฟ์ D นะครับไดรฟ์ D Data D นะครับ ชื่อว่าสูตรเจ็ดตัวทำโต๊ดนะฮะเราจะทำโต๊ดขึ้นมานะครับ เราก็เปิด Open ขึ้นมา Open แปลว่าเปิดนะครับขั้นที่สองก็คือ นำสูตรนี้ไปเข้าโปรแกรมตรวจสอบนะครับ ก็คือมันก็จะมาเข้าโปรแกรมตรงนี้นะฮะ พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะมาเข้าโปรแกรมในตรงนี้นะครับเข้าโปรแกรมตรวจสอบ ตัวสูตรมันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ นำมาวิเคราะห์นำมาตรวจสอบสูตรแล้วก็กดตรงตรวจสอบสูตรนะครับ ขั้นที่สามนะครับ ที่ขั้นที่สองเราเปิดแล้วนำเข้าโปรแกรมแล้วนะครับขั้นที่สอง นี่คือขั้นที่สองเราเปิดด้วย เปิดแล้วเข้าโปรแกรมตรวจสอบนะครับ อันนี้พอเข้าไปแล้วนะเรากดตรวจสอบสูตรนะครับ มันก็จะได้สูตรที่ตรวจสอบที่ผลที่มันออกมาแล้วนะฮะดังนี้นะครับ อ่า มาจนมาถึงงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งเดือนหก สองห้าหกสามเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วผมงวดนี้ผมจะตรวจให้ดูนะ จะทำชุดโต๊ดให้ดูเนื้องวดหนึ่งมิถุนาไอ้สิบหกมิถุนานะ ผมก็ไป คลิกคลิกอีตรงงวดวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเดือนหก นะครับ ที่มันผ่านมาแล้วนะ เพื่อจะคำนวณวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ก็คลิกคลิกสูตรออกมานะครับ เสร็จแล้วก็นำไป นำไปวางไว้ในโปรแกรมอีกโปรแกรมโปรแกรม Analyzer นะครับ โปรแกรมวิเคราะห์ เป็นขั้นที่สี่นะครับ ขั้นที่สี่ อ่าคลิกปั๊บก็นำไปวางใน ในโปรแกรมวิเคราะห์ วิเคราะห์ผลนะฮะ ก็คือ Analyzer นะครับ อันนี้ขั้นที่สี่นะครับ เรา Copy แล้วมาวางในมามาวางที่ตำแหน่งหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ อันนี้มันจะมีอยู่ห้าเจ็ดเท่าไหร่ หลายร้อยสูตรนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วจาละขั้นแรกเราก็จะหาว่าในสูตรที่เรา เอามาเพื่อจะหาชุดโต๊ดของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะฮะ เราก็ไป เราก็ไปตรวจสอบนะฮะ ขั้นแรกเราเราจะตรวจสอบชุด สามตัวโต๊ดนะฮะสามตัวโต๊ดอันนี้มันอยู่ในสามตัวตรงนะฮะ อันนี้ก็รวมเบิ้ลหามนะครับ เราจะตรวจสอบสามตัวโต๊ดเราก็ไปกดที่ช่อง เราก็เลื่อนสีแดงมาอยู่ตรงช่องสามตัวโต๊ดนะครับ แล้วก็สีเขียวนี้มาอยู่ในช่องไม่รวมเบิ้ลหามนะครับไม่รวมเบิ้ลหาม แล้วก็กด วิเคราะห์ออกมานะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ ที่ห้านะครับวิเคราะห์แล้ว นะครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราเลื่อนจากจากจากสามตัวตรงมาเป็นสามตัวโต๊ดแล้วก็มาไม่รวมเบิ้ลหามมาตรงนี้ครับ กดวิเคราะห์มาปั๊บตรงนี้นะครับ กดวิเคราะห์นะครับ ตรงตรงตรง เอฟ ห้า เนี่ยฮะที่ เอฟ ห้า เนี่ย มันจะขึ้นชุดโต๊ดออกมาทั้งหมดนะฮะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน นะครับจำนวน สี่สิบหกชุดนะครับสี่สิบหกชุด เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นตัวเล็กเลยนะ สี่สิบหกชุดนะครับ อันนี้อันนี้ไม่รวมเบิ้ลหามไม่รวมเบิ้ลหาม ถ้าเป็นเป็นขั้นที่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ครับวิเคราะห์หาผลแบบไม่เบิ้ลนะครับ เมื่อเราได้ผลแล้วเราก็เก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ ไปหาผลที่สองโดยเลื่อนโดยเลื่อนปุ่มเขียวเนี่ยมาที่เฉพาะเบิ้ลนะครับเฉพาะเบิ้ล แล้วก็กดวิเคราะห์ เป็นในในเป็น ห้าจุดสอง นะครับ ซ่อนกระดาษบางเก็บแล้ว นะครับ อันนี้ ห้าจุดสอง นะครับ ห้าจุดสอง ก็วิเคราะห์แบบแบบเบิ้ลเท่านั้นนะครับ แบบเบิ้ลเท่านั้น เมื่อกี้นี่ไม่เบิ้ลเราได้ สี่สิบหกชุดใช่ไหม ไม่เบิ้ลเราได้สี่สิบหกชุด เบิ้ลเราได้เราจะใช้สอง สอง สองแถวนะ <coughs> เบิ้ลเราได้สิบสองชุดนะครับ สิบสองชุดก็สี่สิบหกก็เป็นห้าสิบห้า สี่สิบหกก็เป็นห้าสิบแปดใช่ไหม ห้าสิบแปดนี่ก็เล่นได้ฮะ ชุดเบิ้ลนี่ก็กันเอาไว้นะฮะ นะครับ ผลวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ เลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ออกมานะครับ ออก เก้าหกเจ็ด เราก็มาดูชุดโต๊ดเนี่ยนะ เก้าหกเจ็ด ก็เราก็มีนะ มี หกเจ็ดเก้า เห็นไหมฮะ หกเจ็ดเก้า คือในตารางวิเคราะห์ชุดโต๊ดเนี่ย มันจะเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขสูงนะฮะ เลขต่ำไปหาเลขสูง ขอโทษไม่ใช่เลขน้อย เลขน้อยคือเลขต่ำนะ เลขต่ำไปหาเลขสูงนะครับ เวลาออกมาเราก็ต้องมา มาดูอย่างมันออก มันออก เก้าหกเจ็ด ใช่ไหม แล้วก็ดูว่ามันมี หก มี เจ็ด มี เก้า ไหม ก็คือถูกนะฮะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือตารางวิเคราะห์แบบ แบบ แบบใหม่ที่ผมนำเสนอไปแล้วนะฮะ อันนี้งวด งวดวันที่ หนึ่งมิถุนา เอ้ย งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะฮะ เมื่อกี้ในขั้นตอนที่ ในขั้นตอนที่สามเนี่ย เราใช้งวดวันที่ หนึ่ง หนึ่งมิถุนาหาสิบหกมิถุนาเราก็หามาให้ดูนี่นะตัวคือตัวอย่างที่เราทำนี่หามามาให้ดู อันนี้งวดที่นำไปใช้นะครับ ก็คืองวดหนึ่งกรกฎาคม เราก็มา copy ตรงนี้ฮะ มา copy ตรงนี้ ตรงงวดวันที่สิบหก มิถุนาสองห้าหกสามเนี่ย ที่ข้างบนออกห้าหนึ่งหกเก้า เก้าหกเจ็ด แล้วข้างล่างออกหกสี่เนี่ย เราก็ copy เอาไปวางนะครับ เอาไปวางในช่อง เอ่อ ในขั้นตอนที่ ในขั้นตอนที่สี่ เพื่อนำไปวิเคราะห์นะฮะ อ่า อันนี้ไม่ได้โชว์ให้ดูนะ วางในขั้นตอนที่สี่ คือวางตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะฮะ แล้ววิเคราะห์ออกมานะครับ วิเคราะห์ออกมาเป็นไม่รวมเบิ้ลหามนะครับ ซึ่งเราได้ เอ่อ เราได้ สี่สิบเอ็ด ชุดนะฮะ ไม่รวมเบิ้ลหาม สี่สิบเอ็ด ชุด ซึ่ง ซึ่งลงให้ดูแล้วในคลิปที่สองนะครับ สี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ เป็นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ อันนี้ทำให้ดูนะครับ ทำให้ดู นะครับ แล้วก็รวมเบิ้ลหามอีก สิบสี่ ชุดนะ เป็น ห้าสิบห้า ชุด ใช่ไหมฮะ ให้ ให้ย้อนไปดูคลิปที่สองนะครับ เป็นชุดโต๊ดของงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเราใช้วิธีวิเคราะห์แบบที่นำเสนอให้ท่าน ให้ท่านชมเนี่ยฮะ ขั้นตอนต่างๆ มี สี่ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็จะได้ผลชุดโต๊ดออกมานะครับ ถ้าทุกสูตรถูกนะครับ ถ้าทุกสูตรถูก ผลตรงนี้ย่อมถูกแน่นอนนะครับ ก็ก็ก็ฝากไว้กับทุกสูตรเลยเพราะว่าเราเราใช้สูตรอย่างเดียวเราไม่นำอันอื่นมาเคลียร์อีกแล้วนะครับ ถ้าเรานำสามตัวมาไม่ครบมาเคลียร์ตรงนี้ก็จะเหลือน้อยลงนะแต่เราไม่เคลียร์นะครับแค่นี้เราก็ลงทุนได้นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือคลิปที่เก้านะครับ ขั้นตอนการหาชุดโต๊ดของ กลุ่ม บ้านหวยนะฮะ ในงวดที่จะถึงนี้งวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ดังได้คิดแนวใหม่นะครับ โดย ยกเลิกแนวเดิมๆนะครับที่ทำมานะครับ ก็ก็ลองมาดูกันว่าเมื่อเราตรวจตรวจสอบคือที่เก่าๆมันสูตรมันถูกแต่ที่เรานำเสนอนี่นะครับ มันจะถูกหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสูตรทั้งหมดนี่ จะต้องไม่ผิดนะครับ จะต้องมาไม่ผิดก็หวังว่าอย่างนั้นนะฮะผมก็จะเล่นตรงนี้แหละครับ ว่าจริงๆนะฮะก็ จะเล่นโต๊ด โอเคนะครับถ้าก็ลองลองดูนะฮะลองลองนำไปใช้ดูนะครับใช้ได้เลยนะครับงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมดูในคลิปที่สองชุดโต๊ดนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ สงสัยก็โทรถามได้นะครับ